น oh, oh, ี่นะคะแจกฟรีนะคะนี่นี่ฟรีนะคะนี่ฟ okay. รีนะคะนี่ให้ฟรีนะคะโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์อันนี้นะคะฟรีนะคะจากร้านนี้นะคะนี่กีร์โอเคโอเค t a n k เ e r y m u โอเคแล้วก็เทลห้องัรว วุ้ I take ไหม p i c t u r e a n อ v i d e นด o วิด y Channel Fin ทก I เดนไอ h ลทิ้ for you. Yes. <c oughs> โอเคยูแคนกิฟเอเวอร์วันเอฟเอฟวอร์วันฮะหวังทูซีโอเคมาช่ายแนวยูทูเบอร์โอเคนี่นะคะนี่นะคะวุ้ยผู้ไหเนนรี่สินี่ส่ะพีเงี้ยสารอเคบายบายจีตัวเสี

วังชู่ดินึดนักเก็ตนีน่นายว่าหันอีส่นายนดูละนี่นะคะได้ห้ากี่นะคะยกไม่ไหวคะ่ะตัวใหญ่แล้วมันเลยโโอโอ้้วังชู่ดินึดนักเก็ต โลนะคะเดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำนะคะโอเคไปตากฟินเลอึ๊บไปชู่ไปแล้วโอ้ my god อีกแค่ขูดอ้มกูอ้มกูอ้มกูขูด ก็ต,ตมหัใกล้จะถึงบ้านแลว้ว <c ười> น้องก็อีหา่านะร่มมาละอ่อนออนน้องก็เล็ก อ่าสบายสบายเอยอะสูตรตักสูบสูบตัโอ้ยเดี๋ยวสูตรตักทำไมมันชอบไปข้างซ้ายเพราะว่ากำลังมือข้างซ้ายไม่เคยมีนะคะตบ one two three Ihana kesällä Suomessa. Tänään on aurinko paistaa ja lämmintä. Min, lämmintä, ja kukka ja kukkia tulee. Okei, kiitos ja paljon. Bye bye. näkemiin. näkemiin. No. Tuuti. Nyt. Ihana kesä, kato aurinko paistaa. Suomessa vihdoinkin kesä. Yes. <laughs> นี่นะคะเจอเพื่อนนะคะเพื่อนรุ่นเจอกันตั้งแต้ยี่สิบปีก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังเจออยูแล้วครับสัตว์ตุนะคะน่ารักน่ารักสัดสิลิเกอร์อืม <laughs>